มันแทนหลังสวนตัวจริงอ่ะ
โอ้
สามนับ
โอ้โหพี่ผมก็โดนบางจันน็อกข้อเดียวกันเลย
อ่า
มีการส่งตัวก็เจ้าสาวใช่ไหมแต่เอาเจ้าสาวออกให้ป๋าน้อยไหนไป
อ่า
สวัสดีครับผมสมรักคำสิงห์ครับแล้วก็พี่มาศพี่ศรีครับในรายการมอสทะเลครับเมื่อวานนี้มาลำปางกันมางาน
สวัสดีครับ
อ่ามางาน
กันนะครับ ก็มีพี่ชูศรีมาด้วย
ครับ
ด้วย
เขาก็อยากเจอเหลือเกิน
อยากเจอหลังสวน
ขุนเข่าและน้ำใจอยากเจอเหลือเกิน
รู้ไหมว่าเขาเคยต่อยมวยมานั้นน่ะ
พี่ศรีเคยอยากเจอเคยชกมวยมาเหรอ
สิงห์บุรีลพบุรีนี่พี่ไม่มีตัวที่ประกบพี่เลย
เฮ้ยจริงเปล่า
พี่ชกมาตั้งแต่70ปอนด์เนี่ย
พี่ศรีชกมวยด้วยเหรอ
โอ้โหตั้งแต่เล็กเลย70 ปอนด์เนี่ย
ต่อยตั้งแต่อายุ 12ตอนนั้น
ชื่ออะไรพี่ แถบนั้นผมรู้ดีชื่ออะไร
ก็นี่ไงหลังบ้านสบางระจัน
มีฉายาไหม
อ๋อ
ฉายานี่
ฉายามีด้วยเหรอ
ขุนเข่าไร้น้ำยา
โอ้โหแสดงว่าเก่งด้วยนะมีฉายาเนี่ย
เคยต่อยโพไซหงายท้องมาแล้วขุนเข่าเสาโทเลขนี่ผมต่อยหงายท้องมาแล้ว
แล้วเคยเตะอามิง
โอ้โห
ไหลหลุด
เตะ อามิงแสงตานี่ไหลหลุดไปเลยข้างซ้ายนี่แบบ
อันนี้เขาเตะอามิง
นี่ครับ
โอ
ไหลหลุด้
ขุนเข่า ไร้น้ำยาอยากเจอกับขุนเข่าไร้น้ำใจมากก็เลยตามหาพี่ยันนะครับพี่ยันนี่หลังสวนพันยุทธภูมิตัวจริงเสียงจริงขุนเข่าไร้น้ำใจครับผมสวัสดีครับ
เออ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้หลังสวนนี่เขาเป็นนักกีฬายอดเยี่ยมปี30
สวัสดีครับ ครับ
แรกๆนะ
แต่ผมมาได้31นี่เขาได้ 30 เขาได้ก่อนแต่ผมได้ปีตั้งแต่25มาทีแล้ว
31เอาเขาได้ก่อน
บ้าง
หลังบ้านอย่างถามหลังสวนเลยแรกๆที่เราไม่เคยได้สัมผัสแล้วก็ไม่ได้รู้จัก
อ่า
ไม่เคยได้สัมผัสกับหลังสวน
อ่า
นึกว่าเป็นนักมวยใต้
อ๋อเออ
นึกว่าอยู่ชุมพร
อ๋อหลังอำเภอหลังสวนใช่ไหม
ก็ชื่อหลังสวนนึกว่าหลังสวนชุมพร
อืม
สรุปแล้วหลังสวนจตุจักรหรือหลังสวนพะเยา
หลังสวนพะเยา
อ๋อหลังสวนพะเยาโอ้พี่ต่อย
ครับอยู่
พี่
มวยตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
13
13
13 ปี
โอ
ต่อยยังไงมาไปยังไงมาถึงมาต่อยมวยชอบหรือว่ามีคนบังคับมีไหม
้
ครับชอบมวยไง
อ๋อชอบมวย
ชอบครับ
แล้วซ้อมยังไงเด้อซ้อมยังไงตอนเด็กๆอยู่แถวเนี้ย
ต่อย อืม
ก็เตะกระสอบทรายพวกกระสอบปุ๋ยครับเตะต้นกล้วยบ้างอย่างเงี้ย
กระสอบปุ๋ย อ่ะแล้ว มึงก่อนไปกรุงเทพเนี่ยมึงอยู่ที่นี่มึงต่อยหลายครั้งไหมเยอะไหม
10 กว่าครั้งครับ
อ่ะแล้วมึงยังไงถึงไปอยู่กับป๋าไหน
ไปเจอหัวหน้ายุทธที่ขนส่งพันยุทธภูมิ
อ๋อพันยุทธภูมิ อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
อยู่ที่ขนส่งเชียงใหม่
อ๋อไปเจอที่เชียงใหม่
ช้างเผือก ครับช้างเผือก
อืม
เป็นนายสถานีที่นั่น
อ่าอ่าอ่า
ก็ไปสมัครศักดิ์บุญธรรมพอดีที่ค่ายมวยที่เชียงใหม่
อ๋อ
แต่เขาก็ชวนว่าซ้อมนี่ซ้อมนี่
อ่า
เขานี้เห็นแววก็หัวหน้ายุทธชวนไปกรุงเทพ
อืม
ครับไปซ้อมที่หมอชิด
อ๋อ แสดง
ก็ต่อย10 ครั้งสิบกว่าครั้งแล้วไปกรุงเทพถือว่าเก่งเลยนะ
สิบกว่าครั้งก็ ถือว่าเก่งนะ
ครับ ครับ10 กว่าครั้ง
อืม
ธรรมดามวยที่จะไปกรุงเทพจะต้องเป็นร้อยอะอย่างน้อยๆ 50-60 ครั้งอะ
ใช่ใช่
ครับ
นี่สิบกว่าครั้งเข้ากรุงเทพอะ
อืม
ไม่แล้วพี่ต่อยแสบนี้10 กว่าครั้งนี่พี่แพ้กี่ครั้งชนะกี่ครั้งอะพี่
ไม่แพ้เลยครับชนะหมดอะน็อก
ชนะหมดเลยเหรอ
ครับส่วนมากน็อกยกสามยกสามส่วนมากไม่ถึงยกไม่ถึง5 ยก
มึงเดิมทีเลยนี่เป็นมวยเข่ามาตั้งแต่ต้นเลยป่ะรู้ว่าเป็นมวยฝีมือ
ครับ ไม่เข่าเลยครับจะต้น
มวยเข่าตั้งแต่ต้นเลย
ครับ
แล้วหลังสวน
มวยเข่าเลยมั้ยมวยเข่าเลยเดี๋ยวมากกลัวประเภทนักมวยคู่ต่อสู้เลยกลัวอะไรอาวุธอะไรที่เรากลัว หมัดหรืออะไร
ฝีมือมวยฝีมือมวย
มวยฝีมือ
นี่มวยอย่างเงี้ย
ฝีมือ
อ๋อ
มวยอย่างนี้ใช่
มวยอย่างเงี้ยมวยแบบเนี้ยเนี่ย
ใช่อย่างนี้ตาย
อืม
ต่อยาก
เออเออต่อยาก
ตัวยากครับ
อ๋อนี่ฝีมือเหรอ
ฝีมือ
ของผมแม่งฝีขึ้นตูดเนี่ย
อ่ะพี่ยันต่อยตอนเนี้ยพอเข้าไปเข้าครั้งแรกนี่ไปอยู่
อ่า
กับปาในเลยไหม
ครับป่าไหนไม่ไปอยู่หัวหน้ายุทธก่อนที่
อ๋อ
บขส
บขสซ้อมที่บขส
อ๋อ
ที่ ช่องเจ็ดอ่ะหน้าช่องเจ็ด
ไอ้หมอชิด
หมอชิด
อ๋อ
อ๋อหมอชิด
เก่า
อืม
พ่อภาคภูมิไง
อ๋อ
ครับพ่อ
ภาคภูมิ
พอภาคภูมิรู้
ภาคภูมิใช่
เอ็ม16อ่ะ
รู้
เอ็มครับ
ค่ายซ้อมอยู่ในค่ายนั้นก่อน
ครับ
แล้วไปอยู่
แล้วก็ต่อยที่นั่นเลย
อยู่นานๆนะกว่าจะได้เข้ามาต่อยในกรุงเทพลุมพินีรามเนินเนี่ย
มาต่อยมวยรอบช่องเจ็ดต่อย
เข้าไปก็ไปต่อยมวยรอบเลยเหรอ
ครับมันแทนหลังสวนตัวจริงอ่ะ
โอ้
อ๋อชื่อ
เนี่ยที่มาของหลังสวน
อ๋อมันไม่
ไอ้หลัง
อ๋อตัวทีมมีหลังสวนอยู่แล้ว
มีหลังสวนอยู่แล้วแต่
ครับมีครับ
อ๋อ
ไม่ได้ต่อย
ใช่ไม่ได้
เดี๋ยว
มันหนีหรือว่าอะไรเป็นไข้แล้วก็เลยยังไปสวมแทน
เป็นไข้ เอาสวมแทนมวยรอบ
แรกแรกแรกชื่ออะไรแรกแรกชื่ออะไรครับ
ผมปิ่นทองนะชื่อจริงเลยปิ่นทองพันยุทธภูมิ
ปิ่นทอง
ครับปิ่นทอง
อ๋อ
ปิ่นทองพันยุทธภูมิ
ชื่อเหมือนไอ้ละครจักรวงเลยนะ
แล้วก็มวยรอบอะไรครับที่ช่องเจ็ด
ปิ่นทอง
มวยรอบ28กองทอง
28กวางทองอ่ะโอ้ย
วางทองแล้วก็ไอหลังสวนพันยุทธภูมินี่ป่วย
แต่มัน ครับมันคนชุมพร
มีชื่อมา
คน
คน
อ่า
อ๋อ
ชุมพร
หลังสวนคนชุมพรคนหลังสวน
ก็ถือว่า
ป่วยแล้วก็เลยก็เอามึงไปสวมเป็นหลังสวนแทนเลย
ครับ ครับปัดได้เลยเอาผมสวนแทนเลย
แล้วได้แชมป์ไหม
สวมเลย ได้รองแชมป์ครับ
ชิงกับใครครับคู่ชิง
ชิงไอ้ต่อยสิงห์อัตพล
อ๋อ
โอ้ยต่อยมันใช้ได้นะต่อยถึงอัตพลใช้ได้อยู่
ต่อยหมัด ครับใช่ได้
เอางี้ไปที่มาก่อนหลังสวนคนแรกนี่เขามีชื่อเสียงไหม
ไม่มีตอนนั้นไม่ดังไม่ดังนะมั้ง
ไม่ดังไม่ดังครับไม่ดัง
ยังไม่ดัง
มาเข้ามาใหม่ๆเหมือนกัน
อ๋อแต่เขาจะขึ้นชกแต่ไม่สบาย
จะต่อยมวยรอบอ่า
ครับมวยรอบ
อยากจะต่อยมวยรอบ
ครับ
อ่า
เป็นไข้ซะก่อน
ครับ
อ่าก็เลยเอาไป
เลยเป็นทอง
ครับสวมหลังสวน
สวมเป็นหลังสวนเลย
ครับ
อ๋อ
อ่า
อ่ะหลังจากที่ไปชิงมวยรอบใช่ไหม
อืมมวยรอบ
ครับ
ของช่องเจ็ด
ช่องเจ็ด
28อะไรอะไรกวางทองเนี่ย 28
28 28กองทอง
28กวางทองเออ
มันคืออะไร28กวางทอง
มันมวยรอบครับ
เป็น
สปอนเซอร์เขาไง
เรามวยรอบเล่ามวยรอบ
อ๋อ เล่าสมัยก่อนแม่ของกวางทองใช่ไหม
ยี่ครับใช่
อ่า
อันนี้เราพูดได้ไม่
28กอง
อืมนานแล้ว
เป็นไรเพราะเดี๋ยวนี้ไม่มีละ
ครับไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
กวางทองไม่มีละ
ไม่มี
ก็ได้รองแชมป์
ครับ
แล้วพูดถึงว่าต่อยมาเยอะไหมกว่าจะได้แชมป์เนี่ยกว่าจะขึ้นมาชิงแชมป์เส้นแรก ได้แชมป์เส้นแรกเนี่ย
จากเด่นเหนือนะผมโตเยอะอยู่ครับต่อยหลายต่อยมาเป็น50-60 ไฟมั้ง
อื แล้วจริงๆมึงต่อยมวยเยอะไหมตั้งแต่เริ่มต่อยจนเลิกเลยเนี่ย
ไต่เต้ามันไต่เต้า ครับ
เป็นร้อยอ่ะ
โอ้เป็นถึง 200 กว่าแล้วมั้ง
ถึงไหม ถึงเนี่ย
200 กว่า
200 กว่า
ครับ200 กว่า 300
แสดง
มวยดังๆ
เดี๋ยวนะ
ที่ปะทะ
แสดงว่ามันไปต่อยกรุงเทพมันต่อยกรุงเทพเยอะนะถ้า200 กว่าเพราะมันต่อยมันต่อยบ้านนอกมา 10 กว่าครั้งเองอะ
เยอะครับใช่ บ้านน้อยๆครับใช่
อีก100 กว่าครั้งในแสดงมันต่อยในกรุงเทพอย่างเดียวอะ
กรุงเทพทั้งนั้นเลยครับ
มันดังมาก
ดังๆอะ
หัวปีท้ายหัวเดือนท้ายเดือนอ่ะ
หัวเดือนท้ายเดือนท้ายเดือน
ต่อยทุกเดือนอ่ะ
อืม
<laughs> ศึกวันทรงชัยเนี่ย
3 เดือน 2 ครั้งก็มี
อ่า
เดือน 2 ครั้งก็มีป่าไหน
อ่า
มี
หัวเดือนท้ายเดือน
มีไหมมึงต่อยกับใครเลยที่แบบไม่อยากต่อยอะแบบยากอะมีไหม
นี่ไงที่ถามเนี่ย
อ่า
พี่ฉมวกเพชรไงพี่เชียน
อ๋อเชียนหมวกเพชร
มึงต่อยกับมันสองครั้งใช่ไหม
2 ครั้งครับ
ครั้งแรกไม่มีการตัดสิน
สินครับใช้ได้ผล
วันนั้นพี่อยู่ในเหตุการณ์อยู่
ใช่ได้
อ๋อที่เป็นวิ่งหนีเกาะกลางไง ใช่ไหม
ครับ
ใช่
เออพี่จำได้
เออวันนั้นพี่ผมก็อยู่
อยู่ลุมพินีเออ
ลุมพินี ผมอยู่นะไปเจอพวกไอ้เชียนไอ้ต่อยไปถอดนวมกันบนรถเมล์อะ
เออเออ
ผมนอนค่ายมวยนั่น
ไอ้นี่ไปถอดค่ายมวย
อ๋อ
ขึ้นขึ้น
แต่ผมไปเจอไอ้เชียนที่ป้ายรถเมล์ไง
อืม
เราก็เลยขึ้นไปถอดนวมกันบนรถเมล์นั่นแหละ
อ๋อต่อยครั้งแรกก็ไม่มีใครแพ้ใครชนะดิ
รู้สึก
ครับ
ระเบิดลงยิงก่อน
ระเบิด
ไม่ไอ้กำลังชกยกสี่มั้ง
ครับ
ยกห้าขึ้นยกห้า
ยกห้า
ขึ้นยก 5หมดยก 4
ขึ้นยกห้า
กำลังยกห้ากำลังต่อยปั้มกั้มปั้มตู้มเลยครับนักมวยเนี่ย
ไม่ก่อนขึ้นยกห้า
ก่อนขึ้นยก
ก่อนขึ้นยกห้า
5
ยิง โดนที่เฮียโง่โดนอ่ะ
ครับปุ๊บเดี๋ยวปุ๊บ
ครับครับ ตู้มมาเหตุการณ์
ไอ้ต้อยกับไอ้เชียนก็ฉลาดนะ
ครับใช่
อืม
พอมันได้ยินเสียงปืนปั๊บเพราะมันยิงมุมแดงด้วย
อ่า
มุมตรงที่ไอ้ต้อยไอ้เชียนอยู่อ่ะเพราะเฮียโง่ไอ้
อยู่
เฮี
มีแค้ว
แค่
ยโง่ดิ
โง่
เฮียโง่เข้าไปสอนไอ้เชียนพอดี
ใช่ครับ
มือปืนก็เลยเข้ามาตรงนั้นยิง
อืม
ไอ้ต้อยไอ้เชียนโดดไหลแบบไหลลงเวทีแล้วทุกอยู่ใต้เวทีอ่ะ
อืม
เดี๋ยวถามความรู้สึกพี่เขาพอได้ยินเสียงปืนเสียงแล้วปืนดังปั้งเนี่ยพี่ทำไงรู้สึกไงบ้าง
เออ ตอนนั้นคิดอะไร
โดดแล้วผมโดดลงเวทีแล้ว
โดดแล้ว
แล้วพี่ไปไหน
ไป
บุกปวดตะกร้าครบหัวใต้เวทีแล้ว
เออ
หนีฮะ
เหมือนไอ้เชียนก็มุดอยู่ใต้เวที
ดูทางนี้ที่ไรไง
อ๋อ
คานไปที่ตอนนั้นที่ตัดกางเกงเป็นไม้นะครับ
อ่าใช่
เอาไปโอ้ยคนที่เจ้าของตัดกางเกงอ้อย หัวแตกเอาอันนั้นแผลแดงยาแผลแดงมาเช็ดแผลเป็นแผลครับเขา
อ๋อมึงเข่าเป็นแผลเลยอะคานไปอ่ะ
ครับโอ้โห
มีคู่ต่อไปเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่เด่นเมืองสุรินทร์อ่ะ
ทำไม
ต่อยจากพี่เขาอ่ะ
ต่อยต่อใช่ไหม
ใช่
พอปั้งแรกกับพี่เด่นเป็นชุดนักมวยผ้าคลุมอ่ะมาได้ป้ายรถเมล์ข้างนอก
วิ่ง
ไอ้วันนั้นน่ะ
ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยววันนั้นเล่าเหตุการณ์ก่อนเราก็อยู่ ไอ้เราได้ยินปั้งแรกเนี่ยเราคิดว่าไฟฟ้า
อ่า
ระเบิดเราก็ยังเฉยๆพอมันปั้งแรกเนี่ย
ครับใช่ ใช่
อืม
คนมันก็เริ่มหมอบกันแล้ว
เริ่มหมอบแล้วครับ
ใช่
มันเริ่มหมอบเพราะตอนนั้นน่ะพี่อยู่ล็อกสอง
อ่าฮะ
กำลังจะเดินไปหาเฮียทรงไปเบิกค่าตัว ทีมาระเบิดก่อนกูลงทีหลังเขาเลยนะพอปังสองปังสามมันหมอบกันหมดไอ้เราขึ้นหมอบบนแต่มันอยู่บนสุดอะ
พี่ไปบอกทำไมใส่ผ้าตั้งเยอะแยะ
ตอนนั้นไม่ได้ใส่พระ
ช่วงนั้นไม่ได้ใส่
ตอนนั้นไม่ใส่
ตอนนั้นไม่ได้ใส่
ช่วงนั้นจำนำหมดแล้วตรงนั้น เอางี้ไอ้ช่วงที่ปั้งเนี่ยมันปั้งนี่คือปืนใช่ไหมเสียงปืน
ปืน
ปืน
แล้วมีระเบิดไหม
ไม่มีวันนั้นไม่มีระเบิด
ไม่มี
อ๋อแต่มีระเบิดก็
แต่วันนั้นมันยิงกันเยอะนะ
ครับยิงเยอะ
10 กว่านัดอะ
ใช่มันก็
มันใช้เวลาประมาณสัก 3-4 นาทีอ่ะไอเราก็นอนหมอบอยู่กันนะ
ไม่ใช่
ได้ยินเสียงปืนปั๊บเราหมอบหมอบสัก3-4 นาทีมั้งมันเงียบแล้วทีนี้ก็
ไม่รู้มันเสียงปืนมาจากไหนทั้ง
ไม่รู้เราไม่รู้ใครยิงใครตรงไหน
เนาะยิงใครไม่รู้
ใจเราอะกะชั่วโมงนั้นกะคงเฮียแคล้วแน่
เงียบ
อืม
เราก็ไม่กล้าเข้าข้างเฮียแคล้วไม่กล้าอยู่ใกล้
ไม่ใกล้อยู่ใกล้
ครับ
นักมวยประมาณ40-50 คน
อืม
วิ่งเข้าไปห้องผู้สื่อข่าวข้างหลัง
อืม
พวกผมก็อยู่ในห้องผู้สื่อข่าวแล้วไม่รู้ว่าใครแม่งเข้าไปแล้วแม่งล็อก
อืม
ไม่ถึง3 นาทีอ่ะ
อืม
ทุบกระจกประตูอ่ะเอาปืนทุบกระจกก็ปั๊บเอาละผู้นักมวยแม่งถอยออกมาหมดเปิดมาเจอเฮียแคล้ว
อืม
ป๋าไหนวันนั้นป๋าไหนเป็นคน
ผม
ประคองเฮียแคล้วเข้าห้อง
ประคองประแควใช่ใช่
อืม
วันนั้นจะเห็นเลยป๋าไหนตัวนิดเดียวเลยเฮียแคล้วตัวเบ้อเร่อ
อืม
ป๋าไหนขวาเอวเฮียแคล้วแล้ววิ่งข้างหลังเลยอ่ะ
อืม
ชั่วโมงนั้นน่ะ
แล้ว
พอเปิดเข้าห้องผู้สื่อข่าวพอเห็นเฮียแคล้วปั๊บนักมวย30-40 คนแม่งออกกันหมดเลยกลัวโดนลูกหลงอ่ะ
อืม กลัวเดี๋ยวจะตามมาฮะ
กลัวเขาจะมาตามไงตอนนั้น
ใช่
เออ
เหตุการณ์ตอนนั้นน่ะรองเท้าหายกันหมดอ่ะ
ถือว่าตื่นเต้นมากสมัยก่อนนะนักมวยนะต่อยไอ้ราชดำเนินลุมพินีถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบเนี้ยอย่างนักมวยเนี่ยได้ยินเสียงระฆังเป้งเนี่ยต้องออกจากมุมต้องไปสู้กันแล้ว
ใช่
แต่ได้ยินเสียงปั้งเนี่ยกูไปแล้วไปทั้งกระจับเลย
ไปแล้วใช่
ใช่ไหม
ครับ
นี่อยู่เหตุการณ์จริงครับวันนั้นมีไปเปิดใน YouTube ได้นะครับนี่อยู่เหตุการณ์จริงอ้าว
อืม
อืม
พี่หลังสวนนี่ครับ มวยดังๆต่อยกับใครบ้างพี่
ต่อยโหคันละหาด
คารหาด
ดอกไม้ป่า
โอ้ไล่มาเลยพี่
อืม
วังจันน้อย
วังจันทร์น้อย
นำพล
ครับ
อืม
เจริญทองเจริญทรัพย์
อ่าฮะ โอ้
ดอก
โอ้โห
เด็ดดวง แซมสันแลมโบ้ฮิปปี้
ฮิปปี้ ก็พูดง่ายๆคือยุคนั้นนะยุคที่ไอ้รัน
ยุคนั้นใช่ไหม
ดังมาก
ไอ้ยันมันต่อยเนี่ยคือ มวยระดับ
ปราบเรียบไหมปราบไหมปราบหมดไหม
ชนะเกือบหมดนะ
ชนะครับ
ชนะกันหมดเลยเหรอ
แล้วเดี๋ยวถามที่มาของฉายาขุนเข่าไร้น้ำใจมันมาจากไฟไหน
อ่าใช่ใช่ใช่
ไฟ
ไปไหน
หัก
อย่าบอกนะไฟตีปีอ่ะ
ให้ ใช่ฮิปปี้ร้องไห้บนเวทีร้องไห้บนเวที
ตีปีร้องอะนะ นั่นน่ะไฟนั้นนะเขาถึงตั้งฉายาขุนเข่าไร้น้ำใจ
ไฟนะ โดนไร้น้ำใจใช่
โอ้เหรอ
ครับคิดว่า
มึงเห็นไหมปีที่นั่งพระเพียบนั่งร้องไห้น่ะ
ร้องไห้
ไอ้ปีสิงห์มณีนี่นะ
อ๋อเหรอ
ครับ
ฮิปปี้ผมนี่นะ
ฮิป
เออ
โอ้โห
ปี้ฮิปปี้ร้องไห้บนเวทีเลย
ไอ้ยันตีร้องไห้
ฮิปปี้ผมนี่นะ
<laughs>
ตีโดนตีจะร้องไห้เลยเหรอ
ร้องนั่งร้องเลย
ร้องไห้นะที่มาของฉายาขุนเข่าไร้น้ำใจ
ใช่นั่งร้องโฮเลย
ตีฮิปปี้ถึงร้องไห้เลยเหรอ
อืม
ฮะ
เฮ้ยพอแล้วอย่าไปย้ำอายมันเดี๋ยวก็อาย
ฮัลโหล
เออคอไปเลย
มีคนตีพี่จะร้องไห้เลยเหรอ
คนนี้ว่าที่ตีไอ้คนเนี้ยที่ตีมึงมาเนี่ย
เฮ้ย จำได้ไหมที่พี่ขุนเข่าไร้น้ำยาที่พี่อัดเองอ่ะ แล้วเองนั่งพระเพียบร้องไห้อ่ะเองจำได้ป่ะวะไอ้ปี้
บ้านหลังบ้าน
จำได้ป่ะ
นี่ไม่เอาหัวโมงนะพี่ถ้าเอาหัวโมงไปด้วยนี่เสร็จเลยเลย
อันนี้ฮิปปี้ สิงห์มณี
ฮิปปี้สิงห์มณีอันนี้
นี่แต่กำลังคอกันอยู่เอาอย่างฮิปปี้ถามจริงๆตอนต่อยมวยตอนที่เขาเข่าแกเนี่ยที่แกแบบหมดสภาพเลยร้องไห้เลยใครเป็นคนทำแก
ไม่ถามว่า
ชื่ออะไรชื่ออะไรนักมวยชื่ออะไร
ต่อยใครต่อยใคร
หลังสวนพันยุทธภูมิไม่เคย
เฮ้ยแต่แกมันไม่สนิทว่ามึงตอนนี้มึงเคยเจอหลังสวนไหมตั้งแต่มึงโดนไข่ไอ้ไร้น้ำใจเนี่ย
เนี่ย
เคยเจอไหม
ไม่เคยเจอเพราะว่าผมโดนตีร้องเลยมาก็ไม่ยุ่งเลย
เหรออ่ะ ต่อไม่ยุ่งเลย อ่ะตอนนี้อโหสิกรรมซึ่งกันแล้วกันเนี่ยตอนนี้กูพามึงมาเจอเขาเลยอ่ะ
อ่า
คุยกันเลย
สวัสดีเพื่อน
เอาคุยนิดนึงก็ได้โอ้โห
อยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้อยู่ไหน
อยู่บ้านอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพ
กรุงเทพ ไม่ขึ้นมาเที่ยวด้วย มาขึ้นมาเที่ยวลำปาง
เดินทางไกลพี่บ้านเลยพี่
สวัสดี
เที่ยวขึ้นมาเที่ยวที่ลำปาง
ดีแล้วดีแล้วพี่
นะ
เนี่ยออกไปเจอน้องๆดีแล้วดีแล้วได้เจอ
อ่า
โอเคเดี๋ยวกูคุยกับ
โอเค เดี๋ยว วันหลังมานี่เขาจองคิวนะอยากมาออกมอสทะเลนะนี่
อืมอืมอืม
นี่จะเอามันมาอยู่มาคุยอยู่เนี่ยเดี๋ยวมึงมาให้กูสัมภาษณ์หน่อยนะ
ไว้ว่างไว้ว่างไป
โอเคพี่ขอบคุณครับ
โอเคโอเคโอเค
อืม
ทีมาถาม
โอ้โห
ทีนี้มาถามไอ้ยันต่อ
อ่า
ฉายาขุนเข่าไร้น้ำใจมาจากนอกฮิปปี้
เออ
น้อง
อ๋อ
ทำไมมึงต่อยมวยเนี่ย
ฮิปปี้
ดังๆเลยค่าตัวสูงสุดเลยนี่เท่าไหร่ตอนนั้น 200,000 250,000
250,000 ครับ250,000
แล้วถึงมือ โดยเต็มๆเลยเนี่ยที่แบ่งแล้วสูงสุดได้เท่าไหร่
700 กว่าบาท
20,000นะสามประมาณ 20,000 30,000นี่แหละ
โอ้โห เฮียกินได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้10%เหรอเนี่ย
40,000 ประมาณเนี้ยบางทีก็ห้าไฟเอาไปก่อน30,000บ้าง40,000บ้างอย่างเงี้ย
โอ้ยนักมวยส่วนมากมันก็จะเจอแต่
มันอย่างเงี้ย
สมัยก่อนนะ
เหตุการณ์แบบนี้นะ
ครับบางทีห้า
อืม
แล้ว
ไฟคิดทีนึง
บางทีนักมวยมันไม่ได้ต่อยว่า 250,000แต่คือกูได้เต็มนะ
ครับ คือแต่
เออ
ทยอยจ่าย10,000มั่ง20,000บางที
จริงใช่ เอาไปบ้านก่อน30,000อย่างเงี้ย
แล้วอีกที่เหลือกูไม่รู้ได้มาอะไร
เออ
ไม่รู้ไม่ได้
แล้วแต่จะให้
จะแล้วแต่จะให้
อันนี้ว่าหัวหน้าค่ายป่ะหรือยังไง
ไม่มันแบบ
ไม่นักมวยส่วนมากเป็นแบบ
ส่วนมากนะมวย
เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
นี้หมดเป็นแบบ
ครับ
มันเป็นวัฏจักรหรือเป็นธรรมเนียม
นี้หมด เป็นเหมือนเป็นธรรมเนียมอ่ะหัวหน้าค่ายก็ต้องมากินแรง
เป็น เป็นธรรมเนียม
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆระบบเก่าๆ
ระบบ
ใช่
นะครับแต่ว่าทุกวันนี้พอมีกฎหมายมวยออกมานะครับ
เก่า
ก็ใช่
กฎหมายมวยเขาแบ่ง50-50เลย
50 50
อ๋อ 50
หัวหน้าค่ายรับครึ่งหนึ่งนักมวยรับครึ่ง
เขาใจหัวหน้าค่ายไปรับเองต่างหากครึ่งหนึ่งแล้วนักมวยน่ะ
อ่า
นักมวยรับอีกที่
จะมารับเองอีก
ครึ่ง
หนึ่งฮะ
ครึ่งหนึ่ง
50จะรับเองเลย
อ๋อ
แต่พอนักมวยรับมาปั๊บก็ต้องเอาไปให้หัวหน้าแล้วหัวหน้าก็เอาไปหมุนก่อน
อ๋อ ทำไมนักมวยเป็นอย่างนี้วะกูนี่ก็มีแค่ตลกอย่างเดียว
ไม่ใช่นักมวย
หัวหน้าเอาไปหมุนก่อน
ก็นั่นแหละหัวหน้าไม่ใช่นักมวย แล้วเลิกมวยมันมีเงินเก็บเยอะไหม
ก็พ่อซื้อที่นะให้ไว้ให้
อืม
ที่นมที่นาตอนนี้บ้านนี้ก็พ่อสร้างไว้ให้
นี่ขนาดไม่ค่อยได้เงินไม่ค่อยได้เงิน
นี่ลำไยอีกสวนลำไยเยอะ
อ๋อ แล้วซื้อที่ซื้ออะไรไว้เยอะไหม
มันมีที่นา ครับที่นาซื้อไว้ก็ประมาณ6-7
อ๋อ
ไร่แต่เป็นที่นาแต่นี้ราคาดีแล้วตอนติดถนนใหญ่
อ๋อ อ๋อ ติดถนนนะ
ครับ
อ่า
ตอนนี้ก็3 ไร่กว่าก็ล้านกว่าได้อยู่แล้ว
อ๋อแต่ตอนซื้อมาก็ยังไม่แพงตอนนั้น
50,000
โอ้ยมาหลายปีมาแล้ว
ส มัยช่องเจ็ดอะ
พี่
ขาดทุนนะดิ
ต่อยช่องเจ็ด
พี่ยันขุนเข่าแล้วน้ำใจต่อยกับใครเยอะที่สุดอ่ะ
คฤหาสน์ก็5 ไฟ
คลหาด้วยเหรอ
ครับไร่ดอกไม้ป่า
อ๋อของไอเซียนเนี่ยคือเสมอครั้งเดียว
เสมอครั้งเดียว
นอกนั้นไอ้นี่ตียับเลย
ใช่ครับ
มึงถามไอ้เซียนเมื่อวานวันซืน
ใช่
เคยต่อยกับอาจารย์ผมคนหนึ่งครับวัน
วันพิเศษอะ
ก็
ไม่ใช่
วันพิเศษวัน
วันพิชิตจันทรสิงห์
ใช่วันพิเศษ
วันพิชิตเนี่ย
ใช่ที่
วันพิชิตเสียชีวิตไปแล้ว
ใช่แพ้เขา
อ๋อมันต่อย
วันพิเศษแพ้
อ๋อมันยุคเดียวกันเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
แพ้วันพิชิตใช่แพ้วันพิชิต
วันพิชิต มันยุคเดียวกัน
วันพิชิตจันทรสิงห์อาจารย์ผมเลย
ตอนนั้นก็ชิง เนี่ยยอดมวยไทยด้วยกันอยู่คู่กัน
จอมคลาสสิก
อ๋อ
ชิงยอดมวยไทยด้วยกันยอดมวย
ก็พี่กำลังนึกอยู่ว่าไอ้วันพิชิตนี่มันน่าจะก่อนไอ้นี่เปล่ารู้ว่าไล่รุ่นเดียวกัน
ใช่
รุ่นเดียวกัน
รุ่นนี้ว่าผมเด็กๆ
รุ่นเดียวกัน
ต่อยได้แพ้ผมแพ้
อยู่ วันพิชิตจรสิงห์นี่ผมเคยดู
ครับผมแพ้ครับแพ้ครั้งหนึ่ง
มึงแพ้มันอ่ะอ๋อ
จอมคลาสสิกไง
เอ้ย หลังสวนก็สามารถนี่ไม่เคยต่อยกันเหรอ
เฮ้ยคนละรุ่น
เฮ้ยคนละรุ่นคนละรุ่น
เอาคนละรุ่นเหรอ
ก็ผมเลิกมวยไทยไปแล้วไอ้พวกนี้มันยังอยู่ไหนไม่รู้เลยไปต่อยสากลน่ะ
อ๋อ
แล้วกลับแต่ก็ต่อยรายการเดียวกันบ่อย
ตอนนั้นผมเด็กเนี่ยผมเด็กแต่ว่าประมาณ110
ครับ
115 100ถึง 118เนี่ย
รัสมา ใช่
ผมนี่เข้ารุ่นเวทเดียวกัน
ใช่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 เวท
เวทเดียวกันในบาสตอนนั้นน่ะเล็กๆอยากเจอ
ผมก็อยากชกอยู่เหมือนกันอยากโอ้ย
ใช่
แต่มึงก็ไม่ได้อยู่วันทรงชัยมึงเลยไม่ได้ชกกับพวกนี้หรอก
ให้ผมอะไรเงี้ย
อ๋อไปอยู่วันทรงเจ้าเขา
คนละ
ไอ้พวกนี้ไม่ได้อยู่วันทรงชัย
แต่ตอน
มันอยากต่อยนะ
เออ
เด็กนี่ต่อยกับวันพิชิตวันพิชิตจำนอยสิงห์เนี่ยวันพิชิตอาจารย์ผมเลยนะ
อืม อ่า อ่า
อืม
ตอนเด็กผมชอบเล่นเชียงกับเกมอ่ะ
ไอ้นี่เก่งนี่
จอมคลาสสิก จอมครับที่ต่อยยาก
สุดยอดเรื่องเก่งฝีมือดีสุดยอดต่อยยาก
ต่อยยากนะ
ต่อยยากวันชิต
แล้วนอกจากวันพิชิตแล้วมีใครอ่ะที่ต่อยยากอีก
พี่เชียนก็ต่อยยากสมโมเพชรเนี่ย
อาจจะบอกเพชรเนี่ยต่อยยากนะ
ต่อยยาก
มัน
โดนแทงกระจับบ้างไหม
โอ้ยโดนเป็น
โดน
รัดเดียวว่า ก่อนนานจะหายก่อนจะลุก
หลังจากที่เจอลูกปืนก็ไปต่อยอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมแพ้หรือ
ต่อยครั้งหนึ่ง
เพราะไฟนั้นมันไม่มีการตัดสิน
เปล่า รู้อ่ะ
แพ้
แพ้
แพ้ใช่ไหมสู้ไม่ได้
รู้ไม่ได้เลยโดนถีบกระเด็นกระดอน
อ่ะ นอกจากฉมวกเพชรแล้วมีใครอีก
อะไรได้แลมโบ้แซมสันพวกเนี้ย
โอ้โหพวกนี้แม่ง
แล้วที่
โอ้ต่อยสั้นๆน่าจะมันนะ
มันครับดูเดือดมัน
มันไหมวันนี้
โอ้ยยันมันชนะแซมสันนี่
ชนะแซมสัน
ตอนนั้นดูรูปมวยนึกภาพมาระหว่างขุนเข่าไร้น้ำใจกับ
มันชนกันเลยอ่ะ
อืม
แซมสันน่าจะไม่ใครถอยใครถอย
ไอ้นี่ก็มีถอยไอ้นั่นมันเดินไม่หยุดอ่ะ
ไม่ถอยได้เดินก็อยู่
ไม่มีใครถอยคู่นี้ผม
เออมัน
อืม
แปลงกันใส่กันเลย
ใช่ครับ
ไม่เพราะรู้สึก
แซมสันก็เดินอย่างเดียว
ใช่
วันนั้นพี่เคยดูอยู่พี่ดูอยู่
ก็ป่าวันนั้น เนี่ยขึ้นบ้านใหม่พร้อมแต่งงานอ่ะป่าไหน มานอนเฝ้าผมเลยอ่ะ
อ๋อเพื่อจะเอากลับไปต่อยกัน
แต่งงานได้ ครับแต่งงานได้2 คืนอ่ะเอาไปต่อยแซมสันเนี่ย
โอ
อ๋อป๋าไห้นต้องมาคุมเอง
ป่าไหนหัวหน้ายุทธครับหัวหน้ายุทธพันยุทธภูมิ
กลัวกำลังหมดเลยดิ
อ่า
เมียป่าไหน
เออ
มาเฝ้าเลย
มาเฝ้าหมด
มาเฝ้าในห้องเลยป่ะ
มาเฝ้านี่แหละบอกว่าเข้าห้องหอ
ไม่ใช่
เฝ้าที่บ้านนี่
2 คืนไปเลยอ่ะ
คือเข้าพิธีเสร็จใช่ไหมพอมีการส่งตัวก็เจ้าสาวใช่ไหมแต่เอาเจ้าสาวออกให้ป๋าน้อยไหนไป
เออ เออ
คือที่ชนะกระหาดที่ชนะไอฮิปปี้เพราะเราได้ใหญ่ด้วย
ครับใหญ่
ได้ใหญ่
ใหญ่
แล้วนอกจากฉมวกเพชรแล้ว หลังสวนแพ้ใครอีก
วังจันน้อย
ไอ้จันไอ้เด็กโคมลง
ครับวังจัน ครับ
เล่นก่อนไหมเรา
โดนน็อกเลยแหละ
โดนน็อกเลยเหรอ
เหรอ ไอ้จันต่อยน็อกเลยเหรอไอ้บ้าบอ
อะไรโดน ครับต่อยน็อกครั้ง
โอ้โห
โอ้ย
พี่โดนวางจัดน็อก
ครับ3 นับ
โอ้โห พี่ผมก็โดนวางจัดน็อกข้อเดียวกันเลย
เฮ้ยนั่นเขากินข้าว
โอ้ยกูไม่โดน
อะไรเขาเบื่อแล้วเขาบอกเขาเบื่อแล้วเขาแดกข้าวแล้วขึ้นชกเลยคือกู
พวกเดียวนั่งใกล้กันด้วยพวกเดียวกันเลย
ไอ้จันเนี่ยมันเป็นนักมวยแปลกอยู่คนหนึ่งคือ
มันปะ
มันเป็นนักมวยที่ปราบยอดมวยมา 10 คน
ยอดมวยหมดเลยใช่ครับ
มันปราบมาหมดนะไอ้จันนะยอดมวยอ่ะ
ใช่
ใช่อย่าว่าแต่ปราบมวยเลยดัมมี่ดัมเมอร์ไพ่ปงไพ่ป๊อกแม่งกระปราบไปจัน เอางี้นอกจากไอ้วังจันทร์น้อย ใครอีก
ที่แพ้นะ
อ่า
ไอ้นพเดชอีกตัว
อ๋อแพ้นพ
นพเดช
นพเดช
เดชนะ
สอเรวดี
แพ้ไอ้นพ
ไอ้นพ
อ๋อแล้วมีอีกไหมมีไหม
แพ้นพเดชแล้วก็มีแพ้ใครละ
ไอ้เป็ดป่ะ
เจริญทองเจริญทอง
ไอ้เป็ด
เจริญทรัพย์
เจริญทรัพย์
เจริญอ๋อเจริญทรัพย์ไม่เกี่ยวกับเจริญทองเจริญทองเคยต่อยป่ะ
ต่อยแพ้อีกแพ้ครับแพ้เจริญทองแพ้
แพ้อีกอ่ะ
อ๋อ
นำพล
มึงแพ้กี่ครั้งเนี่ยต่อยมวยถึง50
น้อง ไม่ถึง
ไม่ถึงเนี่ยแต่ต่อยเกือบ200
ครับไม่ถึง
ครั้งแพ้สัก30ได้ไหม
มีมี
ประมาณนั้นครับ
มีแพ้ทางใครไหมหมายถึงว่าแก้มือเท่าไหร่เนี่ยก็สู้ไม่ได้มีไหม
มีแก่นศักดิ์
แก่นศักดิ์อ๋อ
ต่อยใกล้แก่นกี่ครั้ง
สอง
แพ้ทั้งสองครั้งเลยอ่ะ
เสมอครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ตอนนั้นป้องกันแชมป์
เออ
115
นี่มึงได้แชมป์กี่เส้นเนี่ยทั้งหมด
เขา
สามเส้น
สามเส้นมีรุ่น
108 ปอนด์
108 บอลชิงได้จากใคร
เด่นเหนือเด่นโนรี
โอ้ยนี่ก็ฝีมือตายไปแล้วเด่นเหนือ
อ่า
แล้ว108เอ้ย112
112จากเจริญทรัพย์
เริญทรัพย์
เจริญทรัพย์บอก
เก็บวันช่องเก็บวันช่อง
เกียรติบ้านช่อง
มึงชนะมันอ่ะ
ชนะ
แล้วเส้นที่สาม
ชนะมวยจัดตัวไอ้ดอกไม้ป่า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 
อ๋อดอกไม้ป่า
ตายไปหมดเลย ตายหมดแล้ว
มึงที่มึงชนะมันเนี่ยที่ได้แชมป์มันมาตายกันหมด
ปลาเปรี้ยวตายก่อนหมดแล้ว
แล้วมึงมาเลิกมวยปีไหนเนี่ย
ผมมาเลิกปี38 2538
โอ้ยปี
ต่อยก็ใครต่อยใครก่อนเลิกนี่ต่อยก็ใคร
ต่อย ไอ้ในมวยของผู้ การเวกซื้อไปอ่ะ
อ่า
ประกบไว้ไอ้จอมถีบหน้ารณรงค์
อ๋อ อ๋อรณรงค์
รณรงค์
กำลังประกบกันแต่ยังไม่ได้ต่อยกันแต่เลื่อนไปอีก2 เดือน
อ่า ไม่ได้ต่อย เลื่อน แล้วมึงก็เลยเลิกก่อน
เลิกเลย
อ๋อต่อยป่ะไม่ได้ต่อยเลิกก่อน
ไม่ได้ต่อยเลิกก่อน
อืม
อ๋อ
เพราะว่าขี้เกียจรอ
อืม
ปีหนึ่งไม่ได้ชกสักครั้งอ่ะ
เอาทำไม
แกซื้อไปดองแล้วแบบไม่มีรายการให้ชกไง
อืม
ซ้อม
ใครมาซื้อมึงตอนนั้น
ผู้การเวกเป็นทินชัยไง
เอาผู้การเขามาซื้อไปตอนไหนวะ
ตอนแถมสุโขทัยแถมวิจารณ์แถมสุรินทร์
คือซื้อไปแล้วหาคู่ไม่ได้
1.5 ล้าน ให้ผมมา200,000ป่านไหนหัวหน้ายุทธเอาไปอีก100,000
อ่า
เมียหัวหน้ายุทธเราไม่ต้องเอาให้เด็กไปสร้างตัว
อืม
กูก็เป็นหนี้หัวหน้ายุทธบอกเอาแบ่งกันคนละแสน
อ่า
จบ แต่ไปต่อยไฟแรกต่อยมวยแกแสนเก่งปินชัยไฟแรกเขาให้100,000 ผู้การเบียเอากลับบ้านเลยไม่ต้องให้ใคร
อ๋อ อ๋อผู้การให้ว่ามึงเอาเงินค่าตัวนี้กลับบ้านเลย
ครับ ไปเลยให้สดๆไปเลย
แล้วป่านไหนก็ไม่ว่า
ไม่ว่าละขายไปแล้วนี่
อ๋อใช่เออเออเออใช่ใช่
สิทธิของ ผู้การเบรกแล้วครับ
แล้วตอนนี้หลังสวนเนี่ยอายุเท่าไหร่ตอนนี้
55 ปีครับ
55นี่ประมาณ0
10
10
10
ครับ
10
โอ้ย
10
ห่างกับพี่เยอะพี่ต่อยช่วงนั้นก็ประมาณ
นั่นนี่ยังไม่เกิด
ยังไม่เกินเข็มขัดพี่บอกตรงประมาณ8
ไม่เกิน
เส้นแต่ตอนนี้เหลือเส้นเดียว
ไปไหนหมดอ่ะ
แม่ยืมไปบวชนาค ใส่บวชนาค
แล้วก็ลืม
หลังบ้าน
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 55แล้วไง
ครับ
อ่า
55ถือว่าโอเคได้ข่าวว่าเป็นสทนี่เป็นสท
ครับ
อ๋อ
สท
ไม่เดี๋ยวถามอีกนิดก่อนก่อนจะมาเป็นนักการเมือง
อยู่ สอ่า
เลิกมวยมาแล้วกลับมาบ้านเลยป่ะ
ไอ้ครับไปมากลับมาบ้านนี่แหละ
อืม
แล้วก็ไปเป็นครูมวยต่างประเทศอีก
อ๋อ
อยู่ประเทศไหน
ผมไปสวิตญี่ปุ่น
สวิตอืมไปสอนมวยอยู่หลายปีมั้ย
นี่2 ปี
อ่าแล้วสวิตอ่ะ
สวิตนี่3 เดือน
อ๋อ
ไปแต่ไปบ่อย3 ครั้ง
อ๋อ
สวิต
แล้วกลับมาอยู่บ้านนี่ก็ไม่ได้ทำมวย
ไม่ได้ทำ ครับ
อ่ะเนี่ยมึงมีอะไรอยากเจอใครไหมนักมวยบรรดาเพื่อนที่เราไม่เจอมานานเนี่ย
นักมวยดูเยอะนักมวยดูเยอะพี่ยันฝากถึงใครได้เลย
อ๋อ วังจันทร์น้อยอยู่ไหนเพื่อนไอ้
เอ
อ๋อ
พร
อ
ไอ้จัน
อยากแก้มือ
อยากแก้มือ
เดี๋ยววันไหนมึงลงไปเทปลงไปหาพี่หน่อยนะเดี๋ยวพี่ประกบมาเลยมีค่าตัวด้วย
ครับ ครับ
วางจันทร์แล้วใครอีกครับฝากได้เลย
ครับมีอะไรพวกพี่เชียนบวกเพชรพี่เชียน
เชียน
พี่เชียนก็ดูนะพี่เชียน
คิดถึง
ดูไอ้เชียม
นี่ก็ดู
คิดถึง
ดูอยู่
ประจำ
ดูคิดถึงแก
ต้อยดีเซนอยากเจอไหม
ไม่เมื่อกี้คุยกันไปแล้ว
ได้เจอครับเจอกันแล้ว
คุยแล้วโอนตังค์ให้มันไปหน่อยมันแย่มันเบิกตายไปแล้วนะไอ้ต้อย
เอาตอนนี้ทำงานหลายคนนะครับนี่ตอนนี้เป็นสท
มาสท
หน้าที่ของฝ่ายดูแลสทที่นี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ทำอะไรบ้าง
ก็ ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วก็ช่วยเขาไปตัดต้นไม้บ้างทำถนนหนทางซ่อมถนนหนทาง
ครับทำตัวให้เป็นประโยชน์กับบ้านเกิดนะครับ
ครับ ไฟดับที่ไหนเขาแจ้งมาก็ไปช่วยเขาทำ
อ๋อ
อ๋อ
ช่วยชาวบ้านบ้านศพงานศพงานอะไรต่างๆไปช่วยทุกงานครับ
ก็คือ เราก็ต้องไปช่วยหมด
นะครับ
แล้วแถวจังหวัดพะเยารู้จักไหมคำว่าหลังสวนอดีตนักมวยดังสมัยก่อนก็รู้จักใช่ไหม
ครับรู้จักเยอะครับ
รู้สิ่งนี้ก็เข้ามา
แถวบ้านเขารู้มันรู้จักหมดอะ
อืม
แถวตั้งแต่ท่ารถบขสก็รู้จัก
ตั้งพะเยาตั้งในตัวจังหวัดพะเยาอะนะ
ครับในตัวจังหวัดรู้จักหมดแล้ว
นะครับ
ก็วันนี้ได้มาคุยกับหลังสวนก็ต้องขอขอบคุณหลังสวนที่ให้โอกาสพวกเรามา
ครับ
ครับ
คุยนะ
แล้วก็ขออนุญาตถ่ายรูปนี้นะครับ
ถ่ายรูปเก็บไว้หน่อย
ถ่ายรูปนี้ฮะเดี๋ยวทาง
อย่า
โอ้
ช่อง
ยกแรง
ยอย่ายก
มอสทะเลนะครับ
เดี๋ยวบวกออก
อย่ายกออกอย่ายกออก
ครับ
เดี๋ยวพังหมด
คือมันมีความขลังในตัวนะแต่ว่าเรามาเห็นแล้วนะครับทาง
ใช่
พี่มาศมาเห็นนะครับก็อยากจะ ใส่กรอบมาให้ใหม่เพื่อเป็นการอนุรักษ์นะครับ
อ่าภาพพวกนี้มันไม่ได้หาง่ายๆนะ
อนุรักษ์แล้วก็ ไม่ได้หาง่ายครับนะฮะ
ครับใช่
นี่
เดี๋ยวถ่ายครับอย่างเงี้ย
อย่างนี้
อัน
เราก็
มันมี
นี้นักกีฬายอดเยี่ยมปี 30อันนี้ก็พรทิพย์นาคฮิรันกนกนะครับ
30 อันนี้ปลาไหนเนี่ย
อันนี้ป๋าไหน
รู้จัก
วันนี้ขอบคุณพี่หลังสวนนะครับแล้วก็วันนี้รายการมอสทะเลกับพี่มาศนะครับก็นักมวยดังคนไหนอยากให้ไปสัมภาษณ์ใครอยากให้ทำอะไรบอก
มอทะเล
อยากเจอใครก็บอกมานี่ติ๊กมาเลยหน้าจอข้างล่างนี่นะครับอยาก
เรา
นี่
เจอคนนู้นอยากเจอคนนี้
ครับผม
นะครับ
ครับ
ฝากไว้
เราก็จะ
อยากจะเจอวิชาน้อยหรือเจอ
ด้วยครับ
ไม่ต้องแล้ววิชาน้อยก็ไปแล้ว
ฮะ ชีพไปแล้ว
ไม่ต้องแล้วก็อยากเจอใครก็คือบอกมาเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเราก็จะไปหาหรือตามตัวได้เราก็จะไปสัมภาษณ์มาให้กับแฟนๆของช่องมอสทะเล
ไม่จำเป็นที่เราจะเอานักมวยไปทำภาพที่ค่ายของพยัคฆ์อรุณไม่ใช่
ไม่ต้อง ไม่ใช่
เราไปหาถึงบ้านเลยใกล้ไกลขนาดไหนก็ไป
ก็ส่วนมากผมก็จะต้องไปต่างจังหวัดอย่างไปใกล้บ้านเนี่ยก็ไปหานักมวยเก่าๆนอกจากว่านักมวยที่อยู่ในกรุงเทพ
ดี ดีดีดี ครับ
มันก็จะมาหาเราที่ค่ายเพื่อสัมภาษณ์ง่ายขึ้น
คนที่อยู่ในกรุงเทพคือหมายความว่าคือมีธุรกิจเปิดค่ายเปิดอะไรแต่บางคนเลิกแล้วเขาก็ต้องกลับบ้าน
ยอดมวย กลับบ้าน
นักมวยดังในกรุงเทพไม่เคยมีเรามีแต่ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดไม่มีหรอก
ใช่ไหม
โอเควันนี้ก็หมดเวลานะครับหมดเวลาขอบคุณพี่ยันครับหลังสวนพันยุทธภูมิขุนเข่าไร้น้ำใจนะครับวันนี้ก็หมดเวลาเนาะ
กรุงเทพ
แล้วก็ขอบคุณหลัง
ครับเพราะ
ขอบคุณพี่
บ้านด้วยดิ
ขอบคุณหลังบ้าน
ครับ
สอ
ส
อะไรนะ
สอบางระจัน
บางระจัน
สอง
สอบางระจันนะครับขุนเข่าไร้น้ำยาเมื่อคืนพามาชกแล้วครับไม่มีน้ำครับมีแต่ลม
ครับ
<laughs>
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ บ้าเอ้ยลมมาจากไหนเยอะแยะหมดเลย